สวัสดีครับ Son of the Sun ยินดีรับใช้ทุกคนครับ วันนี้เรามาเจอกันนะครับกับคลิปวิดีโอนะฮะในหัวข้อ คนที่ใช่ของคุณเขาเป็นใคร แล้วจะได้เจอกันเมื่อไหร่นะฮะน่าจะเป็นในรอบ ปรากฏการณ์เลยนะครับที่ Son of the Sun เนี่ยทำ2คลิปนะฮะลงไววันเดียวหมายถึงคลิปใหญ่นะ2คลิปในวันเดียวนะครับ นะ คลิปเนี่ยเป็นคลิปที่เป็นหัวข้อหลักที่ผู้อ่านตั้งใจจะทำนะครับมาลองดูกันซิว่า คนคนนั้นเป็นใครนะครับเดี๋ยวขอเริ่มต้นด้วยไพ่ Oracle ก่อนกันแล้วกันนะครับ นะด้วยไพ่ Romance Angel กันแล้วกัน นะครับก็คือสำรับนี้นั่นเองนะตามด้วย Angel Answer นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นด้วยไพ่ Oracle กันก่อนเนาะ คนคนนี้กับคุณนะมีพลังงาน ผูกพันกันในแนวไหนนะครับมาเดี๋ยวเราลองให้ไพ่ Oracle ได้ลองเล่าเรื่องดูกันแล้วกัน พลังงานนี้นะครับมันไม่ได้ตรงทุกคนนะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะครับน้อมรับเก็บเอาไว้ในสิ่งดีๆก็พอเนาะขอขอบคุณทุกๆการติดตามทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ของคอมเมนต์พูดคุยที่น่ารักด้วยนะครับขอบคุณมากเลย นะครับขอขอบคุณทุกคนทุกๆคลิปเลยนะครับผู้อ่านมีช่องเติบโตมาได้ขนาดนี้เนี่ยก็เป็นเพราะทุกท่านทุกคนนะครับที่ให้การเอ็นดูนะครับแล้วก็สนับสนุนผู้ผมมาตลอดนะครับขอบคุณมากจริงๆนะ ใบแรกครับ Worth Waiting for Divine Timing is at work in your love life มีเรื่องราวเกี่ยวกับเวลาด้วยที่จะเกี่ยวข้องแสดงว่า คงต้องใช้เวลาอีกสักพักนะครับแต่มันจะไม่นานเกินรอ นะต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งกว่าที่คุณจะได้เจอคนที่ใช่คนนี้นะครับจนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสมที่คุณทั้งคู่ ทั้งสองคนจะได้มาบรรจบกันนะ ขอให้ระหว่างนี้ ทำใจสบายๆไปก่อน แต่มันจะคุ้มค่าแก่การรอคอยอย่างแน่นอนนะครับ เป็นลักษณะ past life relationship นะครับ เป็นเหมือนกับเป็นคนละครึ่งนะครับคุณครึ่งหนึ่งเขาครึ่งหนึ่ง สองร่างกายจิตวิญญาณเดียวกันที่แยกกันไปเพื่อต่างฝ่ายต่างไปทำภารกิจแต่สุดท้ายมันจะมาบรรจบกันกลายเป็นคู่ชีวิต ที่จะอยู่เคียงข้างกันไปเรื่อยๆ ตราบแก่ตราบเฒ่าตราบนานเท่านานเลยทีเดียว เป็นพลังงาน ออกแนว twin flame นะผมว่า twin flame เหมือนกัน Love yourself first มีเรื่องราวของการรักตัวเองเข้ามาเกี่ยวข้องก่อน แสดงว่าคนคนนี้จะเข้ามาในสถานการณ์ในช่วงที่พลังงานของคุณเฟื่องฟูเต็มที่แล้วซึ่งก็คิดว่าก็น่าจะเป็นช่วงเวลานี้นี่แหละมันใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วนะที่คุณกับเขาจะได้มาบรรจบกัน มันใกล้แล้วล่ะที่คุณทั้งคู่จะได้มาหวนเจอกันได้สักที passion มีความหลงไหลมีความเสน่หาต่อกันอย่างมากนะครับมีความปรารถนาทั้งกายและใจของ อีกฝ่ายอย่างมากทีเดียวกอไก่ล้านตัว ไม่มีอะไรจะมาบรรยายในความรู้สึกครั้งนี้ของคุณได้เลยนะครับ Calling your soulmate เป็นรักแห่งอธิษฐานเกิดจากการขอพรร้องขออธิษฐานต่อจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน เป็นรักศักดิ์สิทธิ์ ที่เบื้องบนส่งมาให้หรือไม่ถ้าเกิดในหลักความเชื่อของพระพุทธศาสนาทั้งคู่เนี่ยก็จะเหมือนกับตักบาตรร่วมบุญร่วมขันกันมาเยอะมากเกิดแรงดึงดูดและแรงเสน่หาต่อกันมหาศาล นะครับ Reconciliation someone from past is returning to your life มีโอกาสเป็นคนใหม่ได้เหมือนกันและก็เป็นคนเก่าที่เคยรู้จักได้เหมือนกันหรือถ้าจะเป็นคนเก่าจริงๆก็อาจจะเป็นคนเก่าที่ตามกันมาถ้าใครเชื่อเรื่องเกี่ยวกับอดีตชาติก็เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ได้เช่นกัน นะครับการมารวมกันนะครับดวงจิต2ดวง ที่เคยหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันมาก่อนแยกออกไปเพื่อต่างฝ่ายต่างไปทำภารกิจและหวนกลับมาเจอกันเพื่อรียูเนียนกันอีกครั้งหนึ่ง เป็นทั้งพลังงานทั้งคนเก่าทั้งคนใหม่เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับ โอเค อันนี้คือในส่วนของ Oracle นะฮะ Oracle เนี่ยได้เกริ่นเอาไว้โดยคร่าวๆประมาณนี้นะครับต่อมา เดี๋ยวเรามาต่อกันในส่วนของไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่นั่นแหละนะครับ นะว่าเป็นยังไงนะถ้าเกี่ยวข้องกับ คนที่ใช่ งั้นเราใช้ สำรับนี้นะครับ The Lycia Tarot นะถ้าเกี่ยวข้องกับอะไรแบบนี้นะเกริ่นมาด้วย เรื่องราวลักษณะประมาณนี้ก็ต้องอ่านด้วยไพ่แบบนี้มาลองดูกันครับว่าเขาหรือเธอหรือบุคคลดังกล่าวคนนี้คนที่ใช่ของคุณเนี่ยเขาเป็นใครมีลักษณะอะไรยังไงนะครับนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อน ใบแรกเลย1ถ้วยครับ อ่อนเยาว์ครับอายุน้อยกว่าคุณนะไม่ว่าคนที่เข้ามาดูจะเป็นเพศอะไรก็แล้วแต่จะมีความอายุน้อยกว่าคุณพอสมควรเลยนะครับ แล้วยังไงต่ออายุน้อยลัคนาราศี มีนกรกฎพิจิก The Hangman เดี๋ยวขอเปิดไพ่ก่อนนะรวดเดียว ทำไมถึงขึ้น The Hangman ล่ะ โอ้ The Hermit ด้วย อันนี้เป็นพลังงานของตัวคนคนนั้นนะครับว่าเขาเป็นอะไรยังไงนะ Temperance แล้วก็ Strength ลัคนาราศีนะครับ มีนกรกฎพิจิกนะ อันนี้ Hangman ผมจะไม่ได้ว่าราศีอะไร เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่ง The Hermit Hermit ราศี เมษนะครับ เมษหรือเปล่านะ ถ้าจะไม่ผิดนะ แย้งได้แย้งได้ Temperance นะครับธาตุน้ำเหมือนกัน Strength ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ราศีสิงห์ราศีสิงห์ มีธนูใช่ใช่ Temperance ธนูนะครับ Temperance ธนู คนคนนี้ เป็นคนที่ณปัจจุบันนะพลังงานของเขาตอนนี้เนี่ยเป็นคนที่มีอุปนิสัยใจคอค่อนข้างจะเป็นคนเงียบๆนะครับนะอายุน้อยกว่าคุณเป็นคนเงียบๆเป็นคนที่ณพลังงานตอนนี้ดูเหมือนว่ากำลังจะเผชิญปัญหาอย่าง The Hermit ตัวคนเดียวนะครับเป็นคนที่ นิ่งๆไม่ค่อยแสดงความรู้สึกให้ใครได้รับรู้เท่าไหร่นะครับเป็นคนที่ปรับสภาพปรับอะไรเนี่ยคือคนดูทั่วไปนี่แทบจะดูไม่ออกเลยคนที่ใช่ของคุณคนนี้ ดูแทบจะไม่ออกเลยว่าเขาคิดอะไรรู้สึกอะไรยังไงนะครับแต่เขาเป็นคนที่ strength ครับมีความอดทนสูงมาก คล้ายๆกับ อย่าตลกนะแต่ตลกก็ได้ไม่ว่ากันคล้ายๆกับนางเอกเจ้าน้ำตาในละครนะฮะหรือในนิยายอะอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะเป็นคนนิ่งๆเงียบๆพูดน้อยนะครับค่อนข้างเป็นคนที่เหงาไม่ค่อยมีใครคบหรือไม่ค่อยมีใครสุงสิงด้วยเท่าไหร่บางคนอาจจะเป็น ฟังอย่าหดหู่นะบางทีมันเป็นเด็กกำพร้า ลูกบุญธรรมอะไรแบบนี้นะครับเขาจะเป็นคนลักษณะแบบนี้นะไม่ว่าเขาจะเป็นเพศอะไรก็แล้วแต่ จะเป็นคนที่ไม่ค่อยสุงสิงกับใครเป็นคนออกเนิร์ดๆหน่อยนิ่งๆหน้าก็คือหน้านิ่งๆครับคือเดาอารมณ์แทบจะไม่ถูกเลยว่าเป็นอะไรยังไงแต่เขาก็มีข้อดีคือเขาเป็นคนที่ถ่ายเทพลังงานเป็นคนที่ตรงๆไปตรงมาในความรู้สึกนะครับเป็นคนอดทนเก่ง มีความกล้าหาญ เพียงแต่เขาไม่ได้แสดงออกให้ได้รับรู้เท่านั้นเองว่าเขาเนี่ยบุคลิกจริงๆเป็นอย่างไรอ่ะแล้วบุคลิกจริงๆของเขาเป็นอย่างไรไหนลองไพ่ลองเล่าเรื่องให้ฟังหน่อย The Sun โอ้เป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเองครับมีความสุขได้ด้วยตัวเองเป็นคนที่อยู่ในโลกส่วนตัวเขาจะมีความสุขมากนะเป็นคนที่มีความสุขมี energy ที่ดีหรือไม่บางทีถึงแม้ตัวเขาจะเป็นคนที่มีบุคลิกนิสัยแบบนี้แต่เมื่อยามที่คุณได้มีโอกาสเจอเขาหรือบางทีเจอเขาแล้วเนี่ยเพราะว่าไอ้ไพ่ Oracle เนี่ยมันได้บอกว่ามันมีเรื่องราวเกี่ยวกับการ reunion กลับมาอาจจะเคยรู้จักกันมาแล้ว คุณอาจจะหลงเสน่ห์เขามากเลยเป็นคนที่บุคลิกลึกลับน่าค้นหาน่าสนใจอยู่ด้วยแล้วสบายใจไม่มีอะไรต้องกังวลเพียงแต่คุณอาจจะเดาทางเขาไม่ออกเท่านั้นเองว่าเขาคิดอ่านหรือรู้สึกอย่างไรเพราะเขาไม่ได้แสดงออกมาตรงๆแบบนั้น นะครับ Two of Wands อ๋อจริงๆเขาก็ต้องการความรักนะ เขาต้องการความรักเหมือนกันนะครับนะ ก็คือค่อนข้าง make sense ครับคนที่มีอุปนิสัยอะไรแบบนี้นะถึงแม้ว่า ปากหรือการกระทำเนี่ยจะบอกว่าเขาไม่ต้องการความรักแต่ขอให้รู้เอาไว้ว่าการที่เขาพูดหรือแสดงออกแบบนั้นน่ะนั่นหมายถึงเขาต้องการแบบนั้น จริงๆไอ้คนที่ปากบอกไม่ได้คิดอะไรไม่ได้ชอบไม่ได้มีความรักไม่ได้สนอยากจะมีแฟนจริงๆแล้วจิตใจของเขามันตรงกันข้ามเลย เขาเป็นคนที่ปรารถนาและโหยหาในความรักมากเหมือนกัน นะครับเพราะว่าชีวิตที่ผ่านมาของเขาเนี่ยมันเจอแต่เรื่องความทุกข์เจอแต่เรื่องโดดเดี่ยวเจอแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้มาตลอดที่ทำให้ตัวเขาอ่ะไม่ค่อยจะมองโลกในแง่ดีเสียเท่าไหร่อ่ะผมพูดกันตามตรงนะ มองโลกไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับคิดว่าเขาคงเกิดมาเพื่อตัวคนเดียวคงเหมาะสมแล้วกับการอยู่คนเดียวเขาคงคิดอย่างนี้มาตลอดแต่หารู้ไหมว่าเขานั่นแหละคือคนที่ใช่ของคุณ เพราะคุณกับเขามีอะไรบางอย่างที่ตรงกันเดี๋ยวต้องเช็คพลังงานก่อน นะครับว่าคุณกับเขาเหมือนหรือต่างกันยังไงโดยคร่าวๆนะ ไม่รู้คุณชอบคนแบบนี้หรือเปล่านะนิสัย โอ้แต่เมื่อเขาได้มีความรักนะเขาทุ่มเทสุดตัวสุดใจเลยนะ Queen of Cup คนคนนี้ถ้าเกิดเขาได้มีความรัก และถ้าสมมติเขากับคุณได้รักกัน คุณจะเป็นคนที่โชคดีที่สุดในโลกเพราะเขาหมดใจเลยครับทุ่มเต็มที่เต็มเหนียวเต็มอัตราศึก เขายอมมอบให้หมดทั้งกายและใจมอบทั้งหมดคุณอยากได้อะไรเขาเปย์ให้เต็มที่เลย ขอแค่คุณทำให้เขารักให้ได้ก็พอทำให้เชื่อใจกันไม่หักหลังไม่ทรยศกันซึ่งผมมั่นใจว่าเพื่อนๆ Son of the Sun นะครับเป็นคนดีอย่างแน่นอน เพราะคุณก็อาจจะคล้ายเขาในส่วนนี้แต่ต้องเช็คพลังงานก่อน8เหรียญครับเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะมีความคิดสร้างสรรค์เป็นคนที่จัดอยู่ในประเภทพวกเก่งเฉพาะทางก็คืออาจจะไม่ได้เก่งอะไรในหลายๆด้านแต่ถ้าพูดถึงความสามารถที่เขาถนัดและที่เขาชอบแล้วก็เขาจะทำมันอย่างเต็มที่เช่น ถ้าที่ผมรู้สึกจาก intuition นะครับเขาคนนี้น่าจะเป็น หรือสนใจในอาชีพนักเขียน นะครับนักเขียนเขียนบล็อกนวนิยาย นะทำงานอยู่กับบ้านอาจจะเป็นฟรีแลนซ์ ชอบเขียนเรื่อง ชอบอะไรที่เป็นส่วนตัวฮะอาจจะเป็นนักแต่งเพลงก็ได้นักดนตรีนะครับนักดนตรีแบบอินดี้ครับที่แบบเล่น folk song อะไรแบบนี้ที่ไม่ใช่ดนตรีวงในร้านอาหารหรือในวงใหญ่ๆนะครับชอบเล่นดนตรีคนเดียวอาจจะทำงานอินฟลูเอนเซอร์เหมือนกับผู้อ่านก็ได้นะเช่นอาจจะเป็นคอนเทนต์ YouTube TikTok อะไรก็ว่าไปที่เน้นทำงานด้วยตัวคนเดียวเป็นหลักเขาเก่งด้านนี้มาก เพราะว่าพูดตรงๆอ่ะในด้านปฏิสัมพันธ์อ่ะตัวเขาเองอ่ะปฏิสัมพันธ์อยู่ในระดับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับเพราะว่าตัวเขาชินอยู่กับการอยู่คนเดียวมานานการพูดคุยกันอะไรยังไงกับใครเนี่ยไม่ค่อยจะถนัดสักเท่าไหร่สำหรับเขาคนนี้ นะ นี่ครับนี่น่าจะเป็นสิ่งที่คุณชอบครับ4เหรียญครับเขาถ่อมตัวมาก เขาถ่อมตัวมาก เวลาเขาชมใครเขาชมจริงๆแต่เวลาเขาด่าใครเขาด่าจริงๆนะครับ <laughs> เวลาเขาชมเขาชมจริงๆนะชมจริงๆจากใจเพราะฉะนั้นไม่ต้องระแวงว่าเขาจะอวยหรือจะอะไรไม่ครับเขาไม่ใช่คนแบบนั้น สายเรื่องสายอวยเรื่องอะไรตัดทิ้งได้เลยเขาไม่ใช่คนแบบนั้นถ้าอะไรดีคือดีครับไม่ดีคือด่าหรือก็ติตรงๆไปเลยว่ามันไม่ดีจะแก้ไขอะไรยังไงแต่เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะรักษาน้ำใจคนเหมือนกันถ่อมตัวรักษาน้ำใจคนมีความสุภาพอ่อนโยน นะ ใต้สำรับขึ้นเป็น Wheel of Fortune ครับ คุณทั้งคู่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโชคชะตาจริงๆด้วยถ้าใครเชื่อเรื่องนี้นะ เกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้การที่คนกับเขามาได้เจอกันหรือมาพบกันเนี่ยมันเป็นเรื่องของจังหวะของเวลาและโชคชะตาในไพ่ Oracle มันก็ขึ้นเองเหมือนกันนะว่า worth waiting for แสดงว่าเดี๋ยวตอนนี้อาจจะยังไม่แต่หลังจากนี้อีกไม่นานก็คงจะได้เจอกันเดี๋ยวเราเปิดไพ่อีกสำรับหนึ่งเพื่อเป็นการเช็คพลังงานและเราก็จะได้รู้ว่า จะได้เจอกันตอนไหนนะครับสำรับถ้าเป็นเรื่องเวลาขออนุญาตใช้สำรับ พระอาทิตย์นะครับสัญลักษณ์โปรดของผมเลย เล่าพลังงานระหว่างคุณเขาได้เจอกันตอนนี้เสียงฝนอาจจะแทรกเข้ามาบ้างนะครับขออภัยนะถ้าเกิดเสียงฝนมันแทรกเข้ามาฝนเริ่มตกแล้ว นะครับ ไหนลองดูซิว่า เขาหรือกับคุณน่ะจะอุ้ยไพ่หล่น ตกใจ เสียงฟ้าร้อง นิดนึง อ่ะโอเค คุณกับเขาจะพบเจอกันได้ยังไงเวลาไหนกี่โมงแล้วจะได้เริ่มคบกันยังไงสมหวังกันไหมอะไรยังไงนะครับ ใบที่1ครับ King of Cups ครับ King Queen เห็นไหมความเป็นคู่กัน King Queen เนี่ย Queen เนี่ย King คู่กันนะครับคุณทั้งคู่เป็นคู่อะเป็นคู่กันในเชิงของความรู้สึกนะถ้าเป็น Pentacle เหรียญก็คือดวงหนุนทรัพย์ทั้งคู่บุญหนุนทรัพย์ ถ้าดาบกับดาบคู่กันคุณทั้งคู่จะเป็นพวกปะทะกันตรงๆศีลเสมอกันในเรื่องนี้ ถ้ายอมได้ยอมไม่มีการยอมใครยอมหักไม่ยอมงอถ้าเป็นไม้เท้ากับไม้เท้าคุณทั้งคู่โหยหาความสำเร็จเหมือนกันแต่พอมาเป็นถ้วย ถ้วยมันเกี่ยวข้องเกี่ยวกับความรู้สึกและจิตใจคุณทั้งคู่จะใช้ความรู้สึกและจิตใจเป็นตัวนำพาให้มาเจอกัน Seven of Pentacles พูด2กรณีกรณีของคนเก่าก่อนคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักกันมาก่อนแล้วครับแล้วเคยมีโอกาสสร้างความรักความสัมพันธ์กันจนถึงเวลานี้ก็แยกออกจากกันแต่อีกไม่นานเดี๋ยวคุณทั้งคู่จะหวนกลับมาเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งและด้วยรากฐานแห่งความทรงจำเดิมๆที่คุณทั้งคู่มีต่อกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอะไรก็แล้วแต่จะนำพาคุณทั้งคู่สตาร์ทติดกันได้ง่ายขึ้น กับอีกคนนึงที่ไม่เคยเจอกันจะเกิดความรู้สึกผูกพันกับคนคนนี้อย่างประหลาดทั้งที่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยเสียงฝนดังมากตอนนี้ไม่รู้ว่าเสียงจะเป็นยังไงบ้างนะเมื่อเข้ากล้อง Page of Wands ครับคุณทั้งคู่จะวางแง่งอนใส่กันก่อนแรกๆไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ ทั้งคู่ก็จะมีการแง่งอนกันมีขิงใส่กันมีแขวะกันมีแซะกันบ้างเล็กๆน้อยๆตอนเจอกันตอนเจอหน้ากันอาจจะไม่ได้สบอารมณ์ในช่วงที่ดีสักเท่าไหร่อ่ะ นะครับผมแต่สี่ถ้วยครับคุณทั้งคู่มีอะไรที่ลึกๆเหมือนกันอยู่หนึ่งอย่างก็คือความเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันไอ้ความรู้สึกเนี่ยมันจะเริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อคุณทั้งคู่ได้เจอหน้ากันเลยด้วยซ้ำ มันเป็นเรื่องที่แบบตบเข่าฉาด มันมหัศจรรย์ แต่ก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับอุ้ย The World เจอกันจากไหนเหรอ โลกนำพาให้คุณทั้งคู่มาเจอกัน โซเชียลมีเดียเอ่ยเจอกันโดยบังเอิญเอ่ยนะครับจากสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่ศึกษาวัดวาอารามอะไรอย่างนี้แต่วัดวาอารามหรือสถานที่เกี่ยวกับศาสนาเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นน่าจะเจอกันโดยบังเอิญจากสถานที่ต่างๆนะครับเช่นไปห้างไปตลาดไป อะไรแบบเนี้ยบางคนที่เป็นสายกลางคืนอาจจะเจอกันที่ร้านต่างๆนะครับที่ไปดื่มกันอะไรแบบนี้หรือเจอกันในโซเชียลมีเดียก็ได้ถ้าเกิดใครไม่ใช่คนที่ชอบออกจากบ้านก็อาจจะมีโอกาสเจอกันได้เหมือนกัน นะครับผมอุ้ยอุ้ย อุ้ย King Queen ตำแหน่งตรงกันเลยคุณทั้งคู่ใจตรงกันครับและมีหนึ่งคำที่วิ่งเข้ามาในหัวเมื่อกี้ คุณรู้สึกยังไง เขาก็จะสะท้อนออกมาแบบนั้นเขาเป็นคนแบบนี้ครับคุณแสดง ความรู้สึกพูด คิดกระทำอย่างไรเขาก็จะสะท้อนกลับมาแบบนั้นถ้าเขาทำแบบนั้นกับคุณคุณก็สะท้อนเขากลับไปแบบนั้นเหมือนกัน เนี่ยมันเป็นเรื่องของความรู้สึกนะทั้งคู่รักแท้เหมือนกัน รักแล้วรักกันอย่างยาวนานถ้าเกิดได้รักแล้วรักหมดใจเลยคุณทั้งคู่เป็นเหมือนกันผมยืนยันในส่วนตรงนี้ Queen of Swords แต่ว่า ด้วยอีโก้ครับเนี่ย Queen of Swords ความหมายของมันคืออีโก้เรื่องของอีโก้ล้วนๆเลยที่ทำให้คุณทั้งคู่ไม่กล้าแสดงความรู้สึกออกมาตรงๆโดยเฉพาะฝั่งเขาว่าเขาเป็นคนที่อย่างที่รู้กันว่าเก็บความรู้สึกเก่ง นะครับแต่ว่า Judgment ครับ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมสถานการณ์มันจะคลี่คลายปากแข็งนักใช่ไหมเดี๋ยวจะต้องโดนประแจงง้างปากเข้าสักวันหนึ่ง นะครับหรือไม่คุณก็อาจจะใช้ปากของคุณง้างปากเขาเองก็ได้ ไปคิดกันเอาเองนะครับผม สุดท้ายเนี่ยเมื่อถึงเวลาครับ10ถ้วย มันจะเป็นความรักที่มีความสุขนะครับคนที่ใช่คนนี้ ความรักและเป็นหนึ่งไม้เท้าหนึ่งเดียวของกันและกันจะไม่มีใครแทรกพลังงานตรงนี้ใต้สำรับเป็น Death โอ้ Wheel of Fortune กับ Death เห็นไหม ในกรณีของคนเก่ามันก็คือการ reunion กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ความสัมพันธ์มันตายมันจบไปนานแล้วมันก็จะหวนกลับมาเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งกลายเป็นสิ่งที่ดีกว่าเดิมเหมือนกับตายแล้วฟื้นส่วนคนใหม่ถ้าคุณยังไม่เคยเจอความสัมพันธ์ครั้งนี้มันทำให้คุณดูเหมือนว่าเฮ้ยเหมือนคนคนนี้ฉันรอคอยมานานนะและในที่สุดฉันกับเขาก็จะไม่ได้เจอกันได้พูดผิดคุณกับเขาก็จะได้เจอกันในที่สุดนั่นเองจะหวนกลับมาเจอกันในเวลาที่เหมาะสมถามว่าระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ ถามระยะเวลาเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวขอสับไพ่ก่อน แมวดีกว่า มีของเล่นก็ใช้ของเล่น ลูกเต๋าตัวเลขครับแน่ กับลูกเต๋าราศี ปึ๊บ1 สัปดาห์ 4 สัปดาห์ 3 เดือนนะครับ เดือนช่วงที่เจอ กันยายน นี่กันยายน พฤศจิกายน และก็เดือนนี้ครับกรกฎาคมเดือนนี้หรือของปีหน้าแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นกรกฎาคมนี่แหละที่จะเริ่มส่อสัญญาณมาแล้วว่าคุณกับเขาจะได้เจอกันเยี่ยมไปเลยภายในระยะเวลาเท่าไหร่นะ1 สัปดาห์ 4 สัปดาห์หรือ3 เดือนต่อจากนี้ถ้าเทียบกัน ก็น่าจะประมาณนี้สอดคล้องกันนะครับ นะยังไงก็ใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็ขอให้ได้เจอคนที่ใช่คนนี้นะครับเป็นได้ทั้งคนเก่าและคนใหม่เลยนะคนเก่าที่จบความสัมพันธ์ไปแล้วก็จะได้หวนกลับมาสมหวังอีกครั้งนะส่วนคนใหม่ก็จะได้เจอคนที่มีอะไรบางอย่างที่ติดตามกันมาตั้งแต่ อดีตชาติเก่าๆนะอาจจะเป็น soulmate เป็น twin flame แต่น่าจะตีไปทาง twin flame มากกว่า นะครับที่เกิดมาเพื่อทำภารกิจคู่กันก็จะหวนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดชอบนะครับก็ น้อมรับพลังงานกันได้นะครับขอให้ช่อง Son of the Sun เป็นดั่งแสงสว่างที่ชี้ทางให้ทุกคนได้พบเจอทางออกแห่งชีวิตและเป็นดั่งแสงแรกแย้มแห่งดวงตะวันที่ทำให้หัวใจของคุณมีความสุขและมีความหวังนะครับ ถ้าเกิดชอบก็น้อมรับไปนะครับขอให้คุณสุขสมหวังเป็นยังไงคอมเมนต์กลับมาพูดคุยกันได้ผู้อ่านรอฟังนะครับไว้พบเจอกันใหม่นะครับสำหรับวิดีโอตัวต่อไปนะครับสวัสดีครับขอให้ทุกคนสุขสมหวังในที่การงานสุขสมหวังในความรักทุกๆคนครับ